นับถอยหลังได้เลย ยานยนต์ไร้คนขับกำลังจะบุกถนนเมืองไทย ถ้าไม่นับรวมถึงรถบินได้ในภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่สะท้อนถึงยานยนต์แห่งอนาคต เชื่อว่าวันนี้ยานยนต์ไร้คนขับหรือ Autonomous car ที่ปัจจุบันมีหลายบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก พยายามพัฒนาขึ้นไม่ว่าจะเป็น เทสลา กูเกิล ฟอร์ด แต่ที่น่าจับตาที่มองเห็นจะเป็น 2 ยักษ์ใหญ่อย่าง เทสลา และ กูเกิล ที่จะเริ่มมีการผลิตยานยนต์ไร้คนขับออกมาใช้บ้างแล้วนับหมื่นคันทั่วโลก เทสลา นั้นเริ่มจากการพัฒนาระบบจอดรถอัตโนมัติไปจนถึงระบบออโต้ไพลอตซึ่งทำงานด้วยกล้องและเรดาร์ แต่ที่เหนือชั้นเห็นจะเป็นยานยนต์ไร้คนขับของ Google Google Self-Driving Car ซึ่งปัจจุบันทำการทดลองขับมาแล้วมากกว่า 1.5 ล้านไมล์หรือมากกว่าระยะทางจากโลกไปดาวพุธเลยทีเดียว โดย Google ได้เปิดตัวยานยนต์ไร้คนขับที่ชื่อว่า Waymo มาระยะหนึ่งแล้ว และก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยเฉพาะประเทศในเอเชียประเทศแรกที่มีการใช้ยานยนต์ไร้คนขับแล้วก็คือสิงคโปร์ โดยรัฐบาลสิงคโปร์ได้อนุญาตให้ใช้รถยนต์ไร้คนขับแล่นบนถนนแล้วในบางพื้นที่ แล้วก็จำกัดความเร็วไว้ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และต้องมีผู้ขับขี่สำรองอยู่ในตัวรถด้วยเสมอ KPMG บริษัทให้คำปรึกษาชั้นนำของโลก เปิดเผยรายงานการจัดอันดับประเทศที่เตรียมพร้อมเรื่องยานพาหนะขับเคลื่อนอัตโนมัติไว้เมื่อปี 2019 ระบุว่าสิงคโปร์เป็นชาติที่มีความพร้อมกับยานยนต์ไร้คนขับเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากเนเธอร์แลนด์ จากการสำรวจทั้งหมด 25 ประเทศทั่วโลก โดยดัชนีวัดผลมาจาก 4 องค์ประกอบ คือนโยบายของรัฐบาล แนวคิดที่คำนึงถึงการนำยานยนต์ไร้คนขับมาใช้งานจริงในกิจการใดได้บ้าง โครงสร้างพื้นฐานและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในประเทศโดยรวม และที่ก้าวหน้าไปกว่านั้นสิงคโปร์ยังสนับสนุนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยาง จัดตั้งศูนย์เทคโนโลยียานยนต์ไร้คนขับ เพื่อพัฒนาและทดสอบการใช้งานของรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเองรวมทั้งรองรับการเข้ามาของสตาร์ทอัพในด้านนี้ด้วย นอกจากนี้สิงคโปร์ยังสร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริงขนาดกว่า 13 ไร่ ซึ่งมีทั้งถนนทดสอบที่เสมือนจริง สัญญาณไฟทางแยกทางม้าลายและพายุฝนจำลองสำหรับยานยนต์ไร้คนขับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่ารถยนต์ประเภทนี้จะสามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน สำหรับรถยนต์ไร้คนขับนั้น หรือ Autonomous Car คือรถยนต์ที่มีความสามารถในการมองเห็นและเข้าใจสภาพแวดล้อมรอบๆตัวของรถ สามารถขับเคลื่อนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องการคำสั่งในการบังคับจากมนุษย์ Autonomous Car นั้นจะผ่านการควบคุมจากสมองซึ่งก็คือ AI ที่อยู่ในตัวรถหรือบนคลาวด์ซึ่งผนวกเอา รวมเอาเทคโนโลยีทั้ง 4 ด้านเข้าด้วยกันนั่นก็คือ Computer Vision ซึ่งเปรียบเสมือนส่วนของการรับรู้ของรถ คือการใช้กล้องเรดาร์หรือเลเซอร์เพื่อให้รถสามารถมองเห็นรู้ระยะความใกล้ของวัตถุหรือรถต่างๆที่อยู่รอบตัวเป็นข้อมูลเพื่อใช้ในการขับขี่อัตโนมัติ Deep Learning เปรียบเสมือนสมองของรถยนต์ไร้คนขับ หลังจากที่มีรถมีข้อมูลที่ได้จากกล้องวิดีโอเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็จะส่งข้อมูลเข้ามาในส่วนของสมองส่วนนี้ ซึ่งมันจะทำหน้าที่ตั้งแต่ทำความเข้าใจว่ารูปที่ได้จากกล้องวิดีโอนั้น ส่วนไหนเป็นถนน ส่วนไหนเป็นรถยนต์คันอื่น หรือคนกำลังข้ามถนนกันแน่ จนไปถึงเรื่องของการตัดสินใจว่าจะขับรถเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา robotic หรือหุ่นยนต์เปรียบเสมือนเส้นประสาท หลังจากที่ได้ข้อมูลในการตัดสินใจจากสมองมาแล้ว ส่วนนี้จะทำหน้าที่แปลงสัญญาณที่ได้จากสัญญาณไฟฟ้า ส่งไปที่ล้อและการควบคุมต่างๆ เพื่อให้รถยนต์อัตโนมัติสามารถเดินทางไปได้ และสุดท้ายคือ Navigation หรือระบบนำทางเป็นระบบที่ใช้ในการติดต่อกับผู้ใช้งานสำหรับการตั้งค่าการเดินทาง ต้นทางไปยังปลายทางรวมไปถึงการวิเคราะห์สภาพการจราจรและการนำทางบนเส้นทางต่างๆ ไปยังจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ในปี 2016 สมาคมยานยนต์สหรัฐอเมริกา ได้ทำการสำรวจพบว่าผู้ขับขี่กว่า 75% ยังไม่เชื่อมั่นในรถยนต์ไร้คนขับ แต่ผลสำรวจล่าสุดในเดือนมกราคม ปี 2018 เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้น ตัวเลขได้ลดลงเหลือ 63% ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงอยู่ ถึงแม้ความจริงสาเหตุหลักของอุบัติเหตุกว่า 90% จะเกิดจากการขับขี่โดยมนุษย์เองก็ตาม อย่างไรก็ดีผู้พัฒนารถยนต์คาดการณ์ว่าเมื่อรถยนต์ไร้คนขับมีปริมาณมากขึ้น ผู้คนก็จะเริ่มเห็นว่ามีการใช้งานจริงตามท้องถนน จะสามารถสร้างความคุ้นเคยและเพิ่มความเชื่อมั่นได้ เสมือนคนที่ไม่เคยขึ้นลิฟต์ การขึ้นครั้งแรกก็อาจจะน่ากลัว แต่เมื่อสัมผัสกับการใช้งานที่สะดวกสบายจะทำให้หลงรักความสะดวกสบายนั้นมากขึ้น อาจกล่าวได้ว่ายานยนต์ไร้คนขับจะเปลี่ยนพฤติกรรมการขับขี่รายบุคคล ให้กลายเป็นรูปแบบการขับขี่ที่คำนวณเป็นระบบได้ กล่าวคือสามารถควบคุมยานพาหนะทั้งหมดบนท้องถนนและประเมินระบบการจราจรโดยรวมเพื่อที่จะพิจารณาว่ารถแต่ละคันนั้นควรจะทำงานแบบใด มีผลทำให้การจราจรนั้นคล่องตัวและเกิดความปลอดภัยบนท้องถนนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งมันก็สอดคล้องกับความเชื่อหลักที่ว่าเทคโนโลยียานยนต์ไร้คนขับ สามารถจะช่วยลดอุบัติเหตุร้ายแรงบนท้องถนนที่อาจจะทำให้ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือถึงแก่ชีวิตได้ ซึ่งอุบัติเหตุร้ายแรงบนท้องถนนส่วนใหญ่เมื่อสืบสวนลงไปถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุถึงชีวิตเหล่านั้น พบว่ามักจะเกิดขึ้นจากความประมาทของผู้ขับขี่รถยนต์เอง เรื่องนี้แม้จะดูเป็นเรื่องใหม่สำหรับเมืองไทย แต่ก็เชื่อว่าอีกไม่นานเร็วที่สุดน่าจะเป็นปี 2021 หรือพ.ศ.
2564 ที่ยานยนต์ไร้คนขับจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตในเมืองไทย และก็อาจจะกลายเป็นทางเลือกใหม่ของการสัญจรไปมาบนท้องถนนของคนไทยมากขึ้นก็เป็นไปได้